กราบสวัสดีครับ FC ท่านผู้ชมที่ เขามารับชมช่องจารย์หลอดพาลุยครับผม วันนี้ผมก็มา อ่างเก็บน้ำห้วยสิงห์ครับผม มาเลาะการเขียดน้อยครับ กับพ่อบอครับผมสองคนครับวันนี้ คืออยากมกเขียดน้อยครับผมได้มาเลาะล่องเบิ่งครับ จังไดก็รอหลุดรอชมไปนำกันครับว่าสิได้หน่อยได้หลายครับผม มาเก็บนำกันเด้อครับผมท่านผู้ชม มื้อนี้อากาศร้อนๆได้มา เลาะเล่นล่องเมืองครับ กับ เขียดน้อยตัวใหญ่ครับ <laughs> ผมท่านผู้ชม ยิ่งแต่ปลาหลายก็อยากกินแนวอื่น พอบอกกันว่า วิถีชีวิตของคนอีสานบ้านนอกบ้านนาเฮาครับมีหยังก็หากินไปครับ ตามฤดูกาลของเฮาครับผม ผักหวานก็ถ้าแม่นฝนตกก็คือสิปรุงอยู่ครับช่วงนี้ บ่ปรุงครับผม ผักหวานก็ได้ครับ คอยเก็บไปเรื่อยๆครับผม ครับรอลุ้นไปนำกันครับ บรรยากาศยามค่ำยามคืนคือว่าล่ะครับ เขียดก็ ยังออกบ่หลายครับผมกำลังเริ่มหอนครับ พอได้เก็บ กำลังออกเขียดก็ได้ มาเว้นโผดพอจัก อยู่ในหูหัวจุโลจิเลอยู่ คุบเอาก็พอได้ กำลังเริ่มออกครับ เขียดน้อยตัวใหญ่ครับ เขียดน้ำเต้า เขียดน้ำเต้า เขียดขาคำคือเขียดอีโมยังไม่ทันเห็นจักโตเลย ครับตัวนี้ ไงครับตัวนี้ ครับผม ครับตัวนี้ ล่างได้ น้อยเดียวครับผม ยังคอยหลุนกันไปครับผม กำลังเริ่มออกครับผม ครับ หมูอยู่ในขี้ดินนี่ครับ เก็บนำกันเด้อครับผม ครับผมขอเขียดอีโมงครับ นะครับ เขียดอีโมงครับ หนึ่งตัวครับผม เอามันๆครับ เขียดอีโม สุดยอดเลยครับ แต่ตัวสาดสาดเนี่ย ก็คือตัวน้อยครับผม จับก็ได้ ตัวน้อยปวดครับ ครับ ตัวน้อย ลายอยู่ครับ เอาบ่ได้ครับ ตัวน้อยปวดครับ หาตัวใหญ่ครับ หาตัวใหม่หาตัวใหญ่ เขียดขาคำเขียดขาคำครับเขียดขาคำนะครับเขียดขาคำครับลักษณะเป็นแบบนี้ครับผม ที่ว่าเขาเอิ้นเขียดขาคำคือขาออกเป็นสีเหลืองๆนี่ครับ ขากับเอวออกเป็นสีเหลืองๆครับผม เอิ้นเขียดขาคำครับ นี่ครับตัวที่สองครับผมเขียดขาคำครับ ครับ ครับ มกแสบมันแสบนะครับเขียดขาคำนะครับครับ ขาเป็นเหลืองๆให้ครับเขาเอิ้นเขียดขาคำ ทางอื่นจักเขาเอิ้นเขียดหยังบ่ฮู้คือกันครับผม แต่ทางบ้านผมเอิ้นเขียดขาคำครับท่านผู้ชม ค่อยเก็บไปนี่แหละครับ ก็ได้หมกครับผม คือสิแม่นแม่ไข่ครับผมตัวนี้ ไปเลยครับตัวครับ อ้วนๆเลยครับ ปึ๊บ ครับ เอ้ย ยอดเลยครับตัวนี้ ได้หลายตัวแล้วครับ เขียดขาคำก็ได้ จะเข้าบ่เข้ามันยาก ไม่เข้า ก็ดวงดีไป เขียดขาคำ โอ้ ตัวใหญ่นะครับ กำลังสิได้พอหมก <laughs> นี่ตัวหนึ่งเลย เขียดน้อย เขียดขาคำ เขียดขาคำ อันนี้เขียดน้อย เขียดหยัง เขียดโม่ กล้องบ่นั่นบ่ได้ กล้องก็ได้ จักมั่ว แยกไว้ ใส่ยังจะเขียดน้อยมันตาย แมงจีซอนก็หลายหลายครับผม เสียงยัวๆ ยัวๆ อยู่ครับ เพิ่นจะมีเครื่องมาต่อ ฤดูกาลบ่จักครับ ฮ้องหลายอยู่ครับ แมงจีซอนก็ได้ ออกบ่ค่อยหลายปานใด เขียดก็ได้ พอได้เก็บ ครับผม เรื่อยๆ ครับผม เรื่อยๆ โอ้ ครับ อุทัยเทวีครับผม เดี๋ยวโยม ครับ ผู้ใดเห็นเลขก็เบิ่งเอาเด้อครับ เพื่อเพิ่นบอกเลข อุทัยเทวี คางคก บ้านผมเอิ้นเขียดคันคากครับ ครับ ครับ นั่งถ่ากินแมงไม้น้ำตามอยู่ครับ คักขนาด เจอหม่องน้าครับ นี่ตัวหนึ่ง ครับ เขียดขาคำมาอีกแล้วครับ เขียดขาคำ โอ้ย ตัวตำโบเลย นี่ หลายเติบแล้วครับ พอละหมกครับผม สองคนก็คือสิได้หลายเติบแล้วครับ ก็สิได้พากันอวยกลับแล้วครับ จักหน่อยครับผม เลิกดื่นเที่ยงคืนแล้วครับ ดวงจันทร์ก็ขึ้นซื่อพี้แล้วครับ ที่แรกอยู่ซื่อพู้นครับ ขึ้นซื่อพี้แล้วครับ เลิกแล้วครับ ผม ของพ่อบอกก็ได้หลายอยู่ครับ แค่ตื่นเที่ยงคืนก็สิได้อวยกลับนะครับ ตานี่ กับพ่อบอครับ ถ้าถืกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมหน่อยเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับผม เฮ็ดคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับ วิถีชีวิตหาอยากหากินของคนอีสานครับผม ตอนนี้ผมก็จะได้อำลาพาจากเมือนอนแล้วครับ ตานี่ ลาพี่ลาน้องเมือนอนแล้วครับ คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ครับ สำหรับมื้อนี้ อยู่ดีมีแฮง นอนหลับฝันดี สุขผู้สุขคนครับผม คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ